One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อันนี้วิธีการปลูกผักนะคะ ที่ประหยัดเนื้อที่เนาะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดอย่างอย่างนาเนี่ยนะคะ ก็ คนที่ชอบปลูกผักเนาะ อ่า นี่เป็นถังสีนะคะ ถังสีเอามาเจาะเป็นรูนะคะนะ อ่า ใช้เครื่องมือเจาะนะคะ เอ่อ ไม่ได้สาธิตวิธีการปลูกหรืออะไรนะคะ แต่ก็คือ จะพูดให้ฟังว่าทำยังไงนะคะ ก็ ก่อนที่เมล็ดพันธุ์ของเราจะเป็นผักบุ้งหรือผักชีก็แล้วแต่นะคะ ก็ เราต้องเอาไปแช่น้ำค้างคืนหนึ่งคืนก่อนนะคะ แล้วแช่ให้มันพองนะคะ แล้วเพื่อที่จะ งอกง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเอามาปลูกเนี่ย เราก็ล้างสารที่ตกค้างอยู่ในเม็ดผักชีก่อนนะคะ ที่เขาใส่สารไว้นะคะ ก็เอาไปล้างออกให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยเอามาปลูกนะคะ ปกติเม็ดเม็ดผักชีมันก็จะงอกช้ากว่าผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี่เวลาแช่น้ำแช่ค้างคืนหนึ่งคืนนี่ เอามาปลูกนี่สองวัน มันก็งอกขึ้นแล้วนะคะนะ แต่ผักชีนี่จะจะงอกขึ้นมาช้าหน่อยนะคะนะ เป็นอาทิตย์กว่านู่นแหละกว่าจะ อาจะงอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไง นั่นนี่ผักบุ้งนี่จะ มาสิบวันแล้วนะคะนี่ผักบุ้งที่ปลูกไว้เนี่ย สิบวันแล้วนะมันออกโป่งออกมาขนาดนี้นะคะนะ มันก็จะจะจะขึ้นมาไม่ เสมอนะคะ ก็เดี๋ยวสักพักมันก็จะขึ้นมาหมดเลยนะคะ หยอดที่ ที่แรกเลยนะหยอดรูรูหนึ่งก็เม็ดเดียวนะคะไปเอามาเอ๊ะมันก็น่าจะดีกว่าไหมถ้า ถ้าหยอดรูละสองเม็ดน่ะนะคะก็เลยลองดูนะคะนะ เม็ดไหนที่สมบูรณ์เวลาเราแช่น้ำเนี่ยมันจะ มันจะพองเม็ดไหนที่สมบูรณ์กว่าชาวบ้านมันก็จะพองโตกว่านะคะนะ แล้วเวลาต้นออกมามันก็จะสวยงามกว่าเพื่อนนะ นะนะคะแล้วก็ แต่เม็ดที่ไม่สมบูรณ์มันก็แข็งแรงแหละก็ติดอยู่เหมือนกันนะอันนี้ต้นหอมนะคะซื้อมาเป็นกำที่เขาขายที่ตลาดนะ อันนี้ปักปักหนึ่งคืนนะคะนี่สมมุติปักเมื่อคืนอย่างเงี้ยเช้ามาก็ถ่ายดูมันก็ขึ้นมาในข้างบนหัวเนี่ย อ่าขึ้นมาโป่งขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งนะคะนี่นะ ขึ้นมาไวมากนะ นะคะ แล้วก็ได้เจาะรูไว้รอบๆเลยอ้อมเลยนะคะ เจาะรูไว้อ้อมเลย ทีแรกว่าจะเอามาปลูกหอมนะคะนะ หอมว่าจะเอามาปักที่รูเนี่ย <laughs> ทีนี้ปลูกแล้วมันไม่ work นะคะ เดี๋ยวจะต้องลองใหม่นะ อันนี้ก็เลยหยอดผักบุ้งลงไปก็ป่งขึ้นมาสวยงามนะนะคะ นี่เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาหลายๆถังนะคะ มาลองปลูกว่าอะไรที่มันจะ work ดีกว่าเนาะนะคะ ทีนี้อันนี้ผักชีนะ นี่เม็ดผักชีปลูกไว้อันนี้มาอาทิตย์กว่านะเนี่ย อาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็ออกมา ออกมานะคะเนี่ยนะ ส่วนต้นหอมนี่ก็ย้ายมาจากในถังสีที่เจาะเป็นรูไว้ ทีแรกเราไปปักไว้ตรงนั้นนะคะ ทีนี้มันไม่ work เราก็เลยย้ายมาอยู่ถังนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ ทีนี้เนี่ยต้นผักชีนี่เราก็มาปลูกแซมไว้นะคะ ประหยัดเนื้อที่เนาะนะคะอันนี้ก็ผักบุ้งนี่ก็ตรงนี้ในจุดนี้ตอนเนี้ยก็คือสิบกว่าวันแล้วนะคะนี่ เห็นไหมต้นหอมก็โป่งขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ต้นหอมนี่ประมาณห้าวันแล้ว ต้นหอมนี่ห้าวันแล้วนะ ที่ไปปักไว้เนี่ย เดี๋ยวมาถึงตรงเนี้ยนะคะ ผักบุ้งนี่ก็สิบกว่าวันแล้วค่ะ ก็ผักบุ้งนี่ประมาณสิบสี่วันแล้วนะคะ สิบสี่วันแล้วเนาะ ก็ป่งออกมาเรื่อยๆนะคะผักชีอันนี้ตอนนี้ขนาดนี้สองอาทิตย์เหมือนกันนะคะ สองอาทิตย์แล้วนะ ก็ป่งขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ผักชีนะคะเนาะต้นหอมกำลังโตขึ้นอย่างสวยงามค่ะ เอามาย้ายถังมาอยู่ถังเนี้ย สงสัยจะดีกว่าที่อยู่ในกระถางที่เจาะเป็นรูนะ มันไม่โตอ่ะ ก็เลยย้ายมาอยู่ทางนี้นะคะนี่ในถ่ายขนาดนี้ผักบุ้งนะคะนะ ยี่สิบวันแล้วนะคะ ยี่สิบวันแล้วเด้อ นะ โตขนาดนี้แล้วนะคะนะนะต้นหอมก็กำลังโตนะคะ มันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวสเต็ปต่อไปก็จะตัดผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะลอกเอาที่เหลืองๆเนี่ยนะคะ ตรงต้นหอมอะเนาะ ลอกออกเผื่อมันจะโตให้มันโตดีกว่านี้นะคะก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ